Do you want to know?
ก็อย่างนั้น อย่างนั้น สู้อันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มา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  อย่าให้มันดีดสิมันดีด เยอะมากเลย ป้อนไม่ทันเลยตัวนี้รอนานด้วยเอาถูกเบียด ตัวนี้รอนานแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่กันตัวใหญ่กัน โอ้ยใหญ่จังเลยตัวใหญ่จัง เอาตัวใหญ่หน่อย รอนานแล้ว ตัวเล็กหน่อยตัวเล็กหน่อย ต้องใส่ปากเลยค่ะ ต้องใส่ปากเลยใส่ปาก น่ารักจังน่ารักจัง น่ารักจังเลย ปลาสวายค่ะมีปลาตะเพียนด้วย เยอะมากเลย โอ้ย ใช่เหรอ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวไหนมาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้โห หมึกหมานหมึกหมาน รอนานแล้ว ป้อนถึงปากเลยป้อนถึงปาก เยี่ยมมากเลยค่ะจับหัวหน่อย นี่นะ ไส้ไก่ เป็นขนมปัง มีปลาตะเพียนมั่ง โอ้เยอะเลย ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่มาก็คงจะน่าสงสารไม่มีใครมาให้อาหารปลา โอ้ยกัน วัดจีนนะคะวัดรัตนชัย รัตนชัยนะคะ เนี่ยมันมีเหล็กเนี่ยแทงเขาไปมันไม่คมมันไม่คม ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่อยู่เขาลูกหัวนะเขาลูกหัวนะลูกหัวนะเขาจับมาจับมาจับมา เชื่องมากเลยค่ะ ไหนอีกยังไม่ได้กิน ตัวใหญ่หน่อย ตัวใหญ่จะอยู่ใต้โป๊ะ นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โห มีเรือลากจูงมาค่ะมีเรือลากจูงเรือมา มีสินค้ามาด้วย เขามีเรือลากจูงมีสินค้ามาด้วย ถ่ายเรือกันนะคะถ่ายเรือก่อนเดี๋ยวมาให้อาหารปลาต่อ มีเรือลากจูงมาค่ะ เรือสินค้า เรือขยะ เรือมาเรือมา อันนี้ไม่ใช่หน้าน้ำนะคะไม่ใช่หน้าน้ำนะนี่เดือนมกรานะคะวันที่ 7 มกราคม 2565 นะคะ นี่เรือลากจูงมา เริ่มเลยหยุดให้อาหารปลาก่อนดูเรือลากจูงกันนะคะ ดูกันแบบเต็มๆเลย เอียงมาเลยค่ะ นั่งตรงนี้แหละ นั่งไงก็ได้ไงตกน้ำ มาเลยเอียง เรือบรรทุกสินค้านะคะ วิ่งมาจากแถวสมุทรปราการแถวกรุงเทพแถวนนท์นะคะมาที่พระนครศรีอยุธยา ตีโค้งเลยค่ะตีโค้ง น้ำไหลไม่แรงนะคะไม่ใช่หน้าน้ำไหลไม่แรงก็เลย ดูสิลากมากี่ลำปกติจะมา6 ลำเลยนะ หัวเรือลากวันนี้มาแค่ลำเดียว วิ่งแบบชิวๆ สบายๆ ตีโค้งมาแล้วค่ะ1 2 3 4 ลำ 4 ลำนะตอนนี้ น้ำไหลอยู่นะคะแต่ว่าน้ำไหลไม่แรงนะแม่น้ำป่าสักค่ะ ดูเรือนี่ลำใหญ่มากเลยเรือไม่ใช่ลำเล็กๆนะเรือเหล็กเนี่ยบรรทุกสินค้าคุมผ้าเต็นท์มาอย่างดี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลำเรือลากท้าย1ลำเรือดึงท้ายเพื่อไม่ให้ลำสุดท้ายเขา ไปฟาดกับโป๊ะข้างแม่น้ำหรือว่าตามริมตลิ่งนะถ้าไปฟาดแล้วก็เดี๋ยวจะ ท้องเรือมันลึกมากนะคะเดี๋ยวจะ ติดลมซะ เรือลำสุดท้ายก็มีหน้าที่สำคัญนะคะ เรือใหญ่นะคะเรือใหญ่เหล็กใหญ่กว่าแถบแม่น้ำเจ้าพระยานะ เรือใหญ่เลยค่ะ ใหญ่มาก เรือเหล็กใหญ่มากค่ะใหญ่มากดูใช้ยางประกบข้างเรือกี่เส้นเนี่ยโอ้โหนับไปทุนละยางประกบข้างเรือนี่ยางระดับ รถไถ <laughs> ต้องบอกว่ายางระดับล้อรถไถ ไม่ใช่ล้อรถเก๋งรถปิกอัพนะ ดูยางประกบข้างเรือสักกัน มีเจ้าหน้าที่ประจำเรือด้วยนะคะ ระหว่างลุงพานั่งดูเรือ ในน้ำก็มีปลาค่ะปลาขึ้นเต็มเลย ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงแรมวรบุรีนะคะโรงแรมวรบุรี ที่โรงพยาบาลราชธานีเอาไว้ให้ คน ก็เรียกอะไรนะเป็นโรงพยาบาลสนามเนาะ ช่วงโควิดนะคะที่นี่โรงแรมเหมาโรงแรมเลยค่ะวรบุรีนะคะเป็นโรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลราชธานีนะคะ ชมเรือค่ะเรือลากจูง วิ่งมุ่งหน้าไปนครหลวงนะคะไปนครหลวงไปสระบุรีนะคะขนส่งสินค้านี่มีสินค้ามานะคะเรือถึงได้ ระดับนี้กับน้ำถ้าเป็นเรือตีเปล่านี่จะสูงมาก สูงมากเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดเกาะนะคะเกาะแก้ว นี่ค่ะเรือโต่งท้ายนี่ก็มีความสำคัญนะคะไว้ดึงท้ายไม่ให้เรือเหล็กลำสุดท้ายไปฟาดกับโป๊ะ ริมตลิ่งหรือไม่ก็ไปเกยตื้นริมตลิ่งเพราะว่าเรือลำสุดท้ายช่วงตีโค้งเขาจะเหวี่ยงนะคะ ลำท้ายเขาจะเหวี่ยงเรือ คุมท้ายเรือดึงลำหลังนี่ก็ถือว่ามีความสำคัญ มากๆเลยนะคะ สวยค่ะ สวยๆค่ะ เป๋เขาสตาร์ทเครื่องอยู่นะ เรือลำสุดท้ายเขาไม่ได้วิ่งเฉยๆนะเขาค่อยดึง เชือกก็จะตึงบ้างหย่อนบ้าง เป็นเรือแบบเดียวกับที่เรือคุณลุงคุณป้าล่มที่จมน้ำนะคะ เรือแบบนี้เหมือนกัน เรือคุณลุงคุณป้าที่จมตอนนี้ลากไปไว้ที่อู่ต่อเรือ ตรงเขาเรียกอะไรนะคลองตะเคียน คลองตะเคียนตรงสุเหร่าแถวคลองตะเคียนนะคะ เป็นอู่ต่อเรือตรงนั้นมีอู่ต่อเรือเยอะ น่าจะเอาไปทำแบบทำเครื่องใหม่เนาะเพราะเครื่องมันจมน้ำนานน้ำต้องเข้าเครื่องประมาณนี้ แต่ตัวเรือสามารถใช้ได้ตามปกตินะคะ แค่เหมือนรถจมน้ำเนาะยกเครื่องใหม่อะไรประมาณนี้แค่นั้น สวยๆค่ะ สวยงาม เรือบรรทุกสินค้า ที่เห็นนี้แม่น้ำป่าสักนะคะ แม่น้ำป่าสัก ถ้านึกถึงตอนสภาพน้ำท่วมที่น้ำไหลแรงๆเนาะ โป๊ะนี้น้ำก็ขึ้นหมดนะคะ โป๊ะที่ตุ้มนั่ง โป๊ะใหญ่นะคะ <coughs> เอ้ย ขออภัย <coughs> พุดปัดพุดปัด ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ เพิ่งตรวจมา <laughs> กิ้วสวยมาก ดูสิคะวิว สวยค่ะ สวยงาม นี่โรงแรมวรบุรีค่ะ อันนี้ วัดเกาะแก้วค่ะ วัดเกาะแก้ว มีโป๊ะให้อาหารปลาเหมือนกันนะคะ ฝั่งตรงข้าม วิวสวยๆ มาเรือไปแล้วเราก็มาให้อาหารปลากันต่อค่ะ เรือก็วิ่งไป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  ให้อาหารปลากันต่อแกะหน่อย นี่มีรถไฟวิ่งด้วยนะ รถไฟวิ่งรถไฟรถไฟ แกะหน่อยหนึ่งปูนปูน ธรรมชาติค่ะอยุธยา เห็นน้ำนิ่งๆนะมีปลานะไม่ใช่ไม่มี เดี๋ยวค่อยดู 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 ค่อยดูนะ มาแล้ว มาแล้วลุงบอกแล้วไม่มีปลานะไม่ใช่ไม่มีปลา ปลาเยอะเลยแหละ มาไหมตรงนี้ เมื่อกี้นั่งตรงนู้น ด้านในเนาะอันนี้นั่งด้านนอก อุ้ยจุ๊จุ๊จุ๊ โอ้ยเชื่องมากตัวใหญ่ด้วย อุ้ยโอ้โห ป้อนหมดไหมทันนี้ เชียงนะเชียงนะ โอ้ยขอจับหัวหน่อย เชียงนะคะตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย <laughs> สุดยอดสุดยอด ตัวนี้มัน อันนี้กันหนีสิ นี่ดูดไปแล้วดูตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ให้หน่อยให้หน่อยใส่ปากใส่ปากป้อนใส่ปากเลย บริการประทับใจตัวนี้ยังไม่ได้กินกับเขาเลย การประทับใจนะคะ มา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 ตัวนี้ตัวนี้ว้าว ตัวใหญ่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 ไม่หนีไปไหนอ่ะ ตัวใหญ่อะตัวใหญ่ ตัวนี้มั่งโอ้ใหญ่มากเลยตัวนี้จับหน่อยจับหน่อย ชิคแคนชิคแคนหน่อยชิคแคน เอาตัวนี้ตัวไหนตัวไหนมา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 ตัวใหญ่ๆเขาจะอยู่ใต้โป๊ะนะเขาจะโผล่หัว โอ้จับหัวหน่อยจับหัวโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โหกินชิ้นใหญ่เลยจ้า มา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  นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จับหัวหน่อย <laughs> มีความสุขกับการให้อาหารปลา มาเย็นแล้วขนมปังน่าจะหมด เลยแต่มี แต่เขาเรียกอะไรเนี่ย อย่างเงี้ย โน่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  สุดยอด ตัวนะเบียดกันเบียดกันขึ้นมา ตัวนึงตัวนึง เรียบร้อยเรียบร้อย เอาตัวใหญ่หน่อย <laughs> ใส่ปาก ป้อนถึงปากเลยค่ะ ป้อนกันถึงปากเลยว่างั้น วัดสั้นวัดสั้น ป้อนกันถึงปากเลยวัดสั้น <laughs> อย่ามาช่วยตุ้มป้อนมัน มาป้อนอ่ะใส่ปากใส่ปาก โอ้โหดูดจบๆเลย ดูดจบๆไปตัวนี้มั่งโอ้โหยังกันดูด เอาพวกเบียดหนีแล้วตรงนี้ปากเล็กจังเลยเรา <laughs> โอ้ย โอ้น้า มีเสียงเรือมาด้วยค่ะ ชาวบ้านเนาะ โอ้โห หมดถุงแล้วนะตัวใหญ่ตัวใหญ่จับหัวหน่อยเขาจับหัวหน่อยจับหัวหน่อยเที่ยงกันโอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ให้อาหารปลาค่ะป้อนกันถึงปาก ป้อนกันถึงปากกันเลย อือหือ อือหือ อือ มาจับหัวหน่อย อือหือ เสียงคลื่นน้ำ ตัดน้ำนะคะอุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่งับขอจับด้วยโอ้โหใหญ่มากเลยตัวเนี้ย ใหญ่มากๆ ใครจะกินนะชิ้นนี้ใคร มาแล้ว มา เลยชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งตัวเล็กก็เขาอ่ะ ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย ใครจะกิน ใครจะเป็นผู้โชคดีอยากได้ปากเล็กๆหน่อยอ่ะ โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะโอ้โหมาหากันใหญ่เลย หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ4 ถุง ปลาเชียงเชียงนะคะ ปลาวัดจีนวัดรัตนชัยนะคะอยุธยาเชียงเชียงเนี่ยมาให้จับหัวเลย มา โชเฟอร์บอกขับได้แล้วขับได้แล้วไปชมวิวจอยนี่เงา วิวสวยๆ นี่ ปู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 วิวสวยๆค่ะวิวสวยๆ แม่น้ำป่าสักนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองกรุงเก่า ของเรานี่เองนี่ <laughs> ให้อ่านป้ายค่ะโครงการบ้านน้ำเมืองกรุงเก่า ห้ามจับสัตว์น้ำการประมงหรืออนุรักษ์พันธุ์พืช ฝ่าฝืนลงโทษ 10,000 บาทจำคุกไม่เกิน6 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ <laughs> วันนี้แม่ตุ้มพาทำ channel พามา พบกับพี่ๆน้องๆให้อาหาร
ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกสติกเกอร์นะคะ